นี่นะครับ เจอพ่อพันธุ์ที่บ้านไปทีลำเลยนะครับผม นี่คือพ่อพันธุ์ประจำบ้านนะครับผม ตัวเมีย ตัวเมียนี้เข้ากับอินเดียอยู่นะครับผม แต่ผมว่าจะเอาอินเดียออกแล้วใส่พ่อพันธุ์ตัวนี้ไปนะครับ ก็ว่าจะใส่เล่นๆไปนะครับ พอดีพ่อพันธุ์ตัวนี้กำลังพักอยู่นะครับ เพราะว่าตัวเมียอีกกรงหนึ่งกำลังกกไข่นะครับ พ่อนี้จะเป็นพ่อของเจ้าโอวัลตินนะครับ เจ้าโอวัลตินชุดแรก ถ้าใครติดตามอยู่จะรู้นะครับ ผมจะลองใส่กับตัวเมียนี้ดูนะครับผม นี่ เพราะว่าปรอทอินเดียน่าจะไม่ทับนะครับ ในพ่อพันธุ์ตัวนี้อยู่ว่างๆ เดี๋ยวผมก็จะจับพ่อพันธุ์ตัวนี้ใส่ไปนะครับ นะครับ เพราะว่าตัวเมียที่เข้าคู่อยู่กกไข่อยู่นะครับ ก็ให้เลี้ยงลูกไปตัวเดียวพอ แล้วเดี๋ยวจะใส่กับตัวเมียนี้ไปนะครับ ก็รอดูนะครับ เดี๋ยวผมจะช้อนปรอทอินเดียออกนะครับ เพราะว่าปรอทอินเดีย ผมว่าต้องทำกรงใหญ่ครับ ทำในกรงใหญ่ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะดิ้นนะครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ใส่พ่อพันธุ์หลักของผมไปกับตัวเมียตัวนี้แล้วนะครับ ก็ใส่ไปก็ประมาณนี้เลยนะครับ เพราะว่าตัวเมียค่อนข้างที่จะพร้อมผสมนะครับผม จะโดดทับนะครับ ตัวเมียบินหนี ผมว่าก็น่า อีกไม่นานก็น่าจะโดนอีกนะครับผม นี่ครับ ไขว้เลยนะครับ เพราะว่าตัวเมียหลักกำลังไข่อยู่นะครับผม ตัวเมียค่อนข้างอ้อนนะฮะ โอเคนะครับ ถ้าไม่มีอะไรมากก็เดี๋ยวตัวเมียนี้ก็น่าจะไข่อีกนะครับผม โอเคนะครับ สวัสดีครับผม